บอกแล้วอย่าพลิกตาจบเลย10
นี่ไง
วิเอง10 วิ
กูขอผายมากกูขอผาย
เอาแล้วครับ
กูหมาบ้าหมาบ้ายังยืนไหว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างพิเศษให้กับ เอ็ม ตัวนี้นะ หางแดงหมาบ้า
เดินมาเดินมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับนนทบุรีสังเวียนที่จะเป็นความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพแนะนำตัวหน่อยครับ
หางแดงหมาบ้าครับ
ครับผมมาจากไหน
มาจากนวนครครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
บอกความรู้สึกหน่อย
ตื่นเต้นดีครับ
ครับขอให้สนุกกับไฟต์คลับไทยแลนด์นะครับคราวนี้แนะนำตัวหน่อยครับ
เอ็มปากเกร็ดครับ
ครับผม
มาจากปากเกร็ดครับ
ครับผม
ทำอาชีพส่งพัสดุครับ
ครับครั้งแรกป่ะ
ครั้งแรกครับ
มีความรู้สึกอะไรอยากจะบอก
ก็เต็มที่เลยคู่ครับ
ครับขอสนุกกับไฟต์คลับไทยแลนด์ครับเข้มแข็งและมีเกียรติจงเป็นสุภาพบุรุษของไฟต์คลับไทยแลนด์
คุณผู้ชมครับ
หันหน้าเข้าหากัน
แต่ผมบอกก่อนคุณเอ็มปากเกร็ดนี่หน้าตาแกเอาเรื่องนะฮะ
ใส่ฟันยาง โอเคนะพร้อมนะ 3 ทีใช้เวลาให้เต็มที่นะฟังกรรมการด้วยโอเคไปแยก
คำพูดเดียวจากผมครับคุณผู้ชมอย่ากระพริบตาครับคู่นี้
ตัวนี่เป็นตัวเป็นตันๆเลยนะฮะ
ผมดูแล้วอาวุธหนักมากๆครับ มาดูกันว่าจะครบยกไหมนะครับการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการเอฟสับมือแล้วครับ
พร้อม พร้อม ไป
เวลาเดินครับ
เอ็มปากเกร็ด
นี่ไง
นี่ไง
เขาบอกแล้วอย่ากระพริบตาจบแล้วจบแล้วเลยปิดเกมเลย10
นี่ไง
วิเอง10 วิ โอ้โห โอ้โห ต้องอย่างนี้
เดี๋ยว
หางแดงหมาบ้าบอกกูยังไม่ทันได้แผงลิ้นเลยคุณเอ็มปากเกร็ดล่อ มันร่วงไปเลยนะฮะ
มันต้องอย่างนี้นนทบุรี
หายใจลึกหายใจลึก
มันต้องอย่างนี้
มองพี่
ปากเกร็ดเขาว่าเด็ดนะฮะ
ตั้งการ
เข้มเลย
พร้อม พร้อมพร้อม
ภาคนี้เท่านั้นก็เดินไป
ไฟ
เอายังต่อ
หนึ่งนับแล้ว
หางแดงบอกกูขอผายมากกูขอผาย
เอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชมว่าอย่าวิพากษ์
กูหมาบ้าเลย
อย่าวิพากษ์อย่านั่งอย่างนี้
หมาบ้าแล้วเอ็มปากเกร็ดบอกหมาบ้าแล้วมาดิมาดิ
นี่เหรอ ยังไงหมาบ้า
บวกเอา
หมาบ้ายังไง หมาบ้าลงทุนจะเอาให้ได้
ต่อยาว ต่อยาว ครับ แม่บอกคุณเอ็มปากเกร็ดหน้ากูโหยโอ้โหเต็มยามยังไงหมาบ้ายังยืนไหว
โอ้โห
โอ้โหขึ้นมาได้
ไป ได้
แต่ก็ชกต่อได้นะ คุณเอ็มปากเกร็ดชี้ดู
เดินไปเยอะครับใน1 นาทีแรกครับตอนนี้เหลือเวลา2 นาทีแล้วครับต้องขอทุนคืนแล้วครับลงทุนไปเยอะครับ
ไป อาวุธ
มาแบบโอ้ โห มิดแน่น ยังไงครับปากเกร็ดยังไง
หางแดงบอกกูก็ไม่ถอยเหมือนกันพยายามจะสู้ฮะ
โดนแล้ว
แม่
ต่อ
ยังได้ครับไม่เป็นไรครับ
ได้ครับกรรมการบอกไม่เป็นไร
ยังได้ครับยังได้ครับมีเท่าไหร่ใส่ไปครับนั่นคือการเคารพกันบนเวทีครับ
ผมตามกรรมการแล้วกรรมการว่ายังไงอย่างนั้นเลย
หมาบ้าพยายามครับ
โอ้โห หางแดงบอกโอ้โหไม่ไหวขอตัดกำลังก่อน
โอ้โหเหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งนะ1
จุกเหรอ
นาทีครึ่งนะเลือดสาดกันเลยครับคุณหมาบ้านี่
ยืดตัวยืดตัวไว้ยืดตัวไว้
โอ้โห
ยกมือขึ้นสูงโอเคครับยืดตัวไว้ยืดตัวไว้
ทะเบียนนะครับ 3กพ 1190นะครับรบกวนขยับรถนะครับ
ลองกระโดดดูได้ไหมดีไหม
3 กพ 1190นะครับรบกวนขยับรถสักหน่อยครับผม
ไม่ไหว
หมาบ้าบอกกูฟิตมาดีกูขอคืนหน่อยเลือดออกก็ไม่เป็นไรวันนี้
ไหวไหมถ้าไม่ไหวเบรกได้นะ
ขอบคุณชาวนนทบุรีนะครับที่ว่า
พี่ให้เวลาแป๊บหนึ่งนะ
มากันอย่างเนืองแน่นครับผม
ดูก่อน
สุดยอด
ต้อนรับอย่างอบอุ่นต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะ
ตบมือเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หนึ่งทีนะคุณผู้ชมนะ
ว่าเวลามันจุกอ่ะมัน
โอ้โหมีเลือดแล้วนะแต่พยายามยืนหยัดสู้ต่อให้จบนะ
เราต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งแหละโอเค แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆบอกได้เลย
ฝั่งเอ็มปากเกร็ดก็รอหายจุกครับทางฝั่งหางแดงครับมีพยาเข้ามาดูบาดแผลครับผม
ยืด
เลือดกับดาวมันไหลกันได้ฮะ เรื่องปกติของหมัดมวยครับ1 นาทีครึ่งนะ1 นาทีครึ่งนะ
อีกนาทีครึ่ง
เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งนะครับ
โอเค ไหวนะ
มีเท่าไหร่ใส่ไปครับมีเท่าไหร่ใส่ไป1 นาทีครึ่งนะ
งั้นเบรกนะ
ยังจบอยู่นะคุณเอฟปักเกตเนี่ย
ขอดัดหลังสักทีหนึ่ง
เชื่อว่าทั้งคู่ฟื้นตัวแล้วนะมา
โอเคนะ พร้อม พร้อม
เอาตบมือเข้ามาได้เลยครับคุณผู้ชมครับ1
ไป
นาทีครึ่งสุดท้าย
มาลุยกันต่อ
เราเอานี่ไงอุ้ย
ออก
หมัดจะคมจริงๆนะ โอ้โหกระเด็นกระดอนเลยฮะ
คุณเอ็มปากเกร็ดที่คงเป็นตัวคนอย่างเดียวเหมือนกันครับผม
พร้อมพร้อมพร้อม ไป
โอ้โหรูปร่างเนี่ยเหมือนรถสิบล้อไปปะทะสองแถวเลยหนักๆทุกดอกครับเอ็มปากเกร็ดเนี่ย
บอกว่าเราน้ำหนักเท่ากันครับ60 กิโลกรัม
แล้วหมาบ้าพยายามครับพยายามเอาคืนอยู่ฮะ
เอา อาวุธอาวุธ
เอาหน่อยเอาหน่อยเหลือเวลาอีก1 นาที
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
1 นาทีแล้วครับ
1 นาทีสุดท้ายแล้ว
เข้าเลย
เอ็มปากเกร็ดก็รอครับรอช่องรอจังหวะรอจังหวะนี่ฮะ
เอ็มโอ้ยเอ็มบอกเดี๋ยวกูปิดเกมให้ดู1 นาทีสุดท้าย
อาวุธเลย
เตะกัน
โอ้โห จะโดนแต่ละหมัดที่เสียวไส้โอ้ยโอ้ย
โอ้ โห แล้วค่อยๆย่อนะสายย่อครับ
45 วิสุดท้ายครับ
ยืนตรงยืนตรง
45 วิสุดท้าย
อีก40 วิ
45 วิสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับไฟนี้ของทั้งคู่นะ
คิดว่าไหวไหม เอานะเอาให้จบ
มีเวลาให้
พร้อมประกาศ
45 วิสุดท้ายครับ
ไฟ
แดงนี่แกใจสุดยอดนะรู้ว่ามวยเป็นรองนะครับหล่นแล้วหล่นอีกแต่ก็ยังเอาครับ
เอ็มบอกคุณเหนื่อยแล้วคุณต่อยเท่าไหร่ก็ไม่หล่นสักที
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย เอ้ยต้องนี้ เอ้ย โอ้ยเลือดตกเต็มหน้าครับตอนนี้จับกันดูแล้ว20 วิสุดท้ายแล้ว20 วิ
20 วิครับ20วิ
20 วิแล้ว
หางแดงยังไงหางแดง
20 วิแล้ว
ได้เอาเลยมีเท่าไหร่ใส่เลย
มาเบาไป
10 วิสุดท้าย10 วิสุดท้าย5 4 3 2 1 หมดเวลา
แดงผมว่าเรื่องเลยนะว่าใจแกก็สุดยอดแล้วรู้ว่าเป็นรองแต่ก็ยังยืนอยู่
เจ๋งอ่ะ
โดนไปก่อนเลยครับตั้งแต่ 20 วินาทีแรกนะฮะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาไม่ขึ้นเลยครับ
ครั้งแรกก็
ครั้งแรก
ตอนนี้นะครับรถทะเบียน 2269นะครับ
เอางี้ ครั้งแรกเป็นไง มีอะไรอยากพูดหน่อย
2269
ปากเกร็ดเนื้อหมูนะครับ
ฝากอะไรหน่อยฝากอะไรหน่อยโหเจ๋ง
สุดยอดมากครับวันนี้มาเยือนถิ่น
โอ
เยี่ยม้นะครับได้บทเรียนกลับ
ครับ ฝากดูแลกันด้วยนะครับ
เยี่ยมมากพี่ชาย
โอเคอ่ะ
มึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง